มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เรตติ้งพุ่ง ทุบสถิติ สมกับเป็นละครฟอร์มยักษ์ วันทอง เรตติ้งพุ่ง ทุบสถิติ ละครช่องวันนะคะ เป็นละครที่ช่องวันนั้นหมายมั่นปั้นมือสำหรับเรื่องวันทอง 2021 เพราะว่านอกจากจะได้ทั้งป้องณวัฒน์ ใหม่ดาวิกา ชาคริตแย้มนาม นำแสดง โปรดักชั่นยังทุ่มทุนสร้างแบบสุดๆ และผลตอบรับก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ นอกจากกระแสจะปังแล้ว เรตติ้งพุ่งแรงมาตั้งแต่ตอนแรก ที่ลงจอออกอากาศ แถมยังมีทิศทางที่ดีขึ้น พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องใน EP ต่อๆมาด้วยค่ะ และสำหรับ EP ล่าสุดก็สามารถทุบสถิติของตัวเองได้สำเร็จ โดยทำนิวไฮได้ไปที่ 2.5 และทุบสถิติของละครฟอร์มดีของช่องวัน 31 ปีที่แล้วอย่าง ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ที่ตอนจบทำได้ 2.177 ไปแล้วค่ะ ส่วนตอนต่อๆไปนะคะ วันทองยังจะสามารถทำเรตติ้งได้ดีแบบนี้อีกหรือไม่ แฟนๆ ต้องมาช่วยลุ้นกันต่อนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ